สวัสดีครับ สายนักล่า หากินตามฤดู มื้อนี้สายประมงได้ออกหมายนะครับเด้ออีกมื้อนึง ได้เว้นไปมื้อนึงแล้วครับมามื้อนี้ก็มาออกหมายอีกเป็นมื้อนึงอีกครับพี่น้อง มื้อนี้มาโซน มื้อนี้มาโซนบ้าน โคกโพชัยครับ ขอนแก่น หมายก็เป็นหมายเก่าๆนะครับพี่น้อง แต่ว่าหนูก็ห้อยขวดห้อยเจียอยู่แต่ที่เป็นหนูน้อยหนูใหญ่ ส่วนมากก็ที่เป็นหนูน้อยหลาย โซนนี้หนูน้อยมันหลายครับ ก็เลย คิดว่าได้หนูหนูใหญ่บ่ได้หนูน้อย หลายๆตัวกว่าก็ปริมาณหลายกว่าก็คือ เลี้ยงประเภทมันโปรตีนนี่ หลายกันครับพี่น้อง มันสุดยอดเลย เพราะว่าโซนนี้มาเคยไปเอามาแล้ว สองสามมือขึ้นหลังก็ไปเอามาแล้วครับ รู้สึกว่าหนูกะที่ รสชาติกะ หนูน้อยกะ ที่แซ่บอยู่ เอ่อ ฉะนั้นสายประมงก็เลยมาออกติดตามอีกผลงานมื้อนี้อีกว่า หนูมันที่หลายบ่แต่ว่าก็อยู่คนละฟากห้วยครับ ย้ายหม่องใหม่แล้วไปเบิ่งครับ ไปเบิ่งสาย <coughs> ประมง คนหากินตามฤดู ก็เบิ่งว่า หม่องหนูมันสิมีบ่ แต่ว่าก็ห้อยขวดห้อยเกียหลายอยู่ครับ ส่วนที่เครื่องมือดักก็คือ บ่วง มื้อนี้บ่วงคิดว่าที่บ่ดักที่ดัก กับโมดิฟาย เอาโมไหมครับพี่น้อง แล้วห้อยกระเจ้าขอดหญ้าแล้วดักแล้ว แต่ว่าก็อยู่ที่ฝีมือดักการดัก ว่าไผที่ ดัก แม่นยำกว่ากันหมานกว่ากันครับพี่น้อง สายประมงก็เลย นี่ครับ มีหอยขวดกินมีหอยขี้ขวยอยู่ข้างสระครับหมายอยู่ข้างสระมือ เล่นสระสามลูกเลยครับเอาแต่สระอย่างเดียว ครับสระน้ำสระน้ำสูบน้ำใส่น้าเพิ่น ว่าหนูระยะนี้ก็อากาศก็ร้อนแล้วก็ ตอนคืนก็หนาวครับตอนคืนตอนเช้าก็หนาว แต่ว่าตอน เที่ยงเที่ยงบ่ายๆนี่โอ้ยอากาศร้อนขนาดเลยครับพี่น้อง ดูครับ นี่ครับ กับ Modify นี่ครับ เมื่อนั้นก็จัดมาประมาณยี่สิบถึงเกือบสามสิบตัวครับพี่น้อง สายประมงก็ จัดมาแต่ว่าก็ได้หนูใหญ่ๆสองสามตัว แต่ว่าหนูรุ่นน้อยก็ มีอยู่ประมาณ หนูน้อยยี่สิบกว่าตัวครับ หนูใหญ่สามตัว น้อย ดีกว่าเหี่ยวครับ เล็ก ดีกว่าเหี่ยวดีกว่าไม่ได้ มันสายมองกันเลยไหม ทดสอบอีกครับ มันดัง นี่ครับ กับ Modify กับพี่น้อง